ถ้าผมคราฟของ ชึบชึบครับ กับตาย โอเค ถ้าเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นการพลาดช่อง 4keasyZ ด้วยนะครับ งั้นเราเริ่มกันเลย ไป
Let's go!
ใน challenge ที่มีชื่อว่าห้ามคราฟของกันนะครับ โอ้ย lag What the what what เดี๋ยว มัน lag ถึงขนาดนี้เลยเหรอ What? เราอย่าไปสนใจเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มครับเลยนะครับ มัน lag โอ้โห แกว่ง ไม่ใช่ครับสิ minecraft challenge นี้เราห้ามคราฟของนะครับ ก็คือเราทำได้แค่ทุบบล็อกกับ เก็บบล็อกได้นะครับ แต่จะคราฟมาเป็นของนั้นคราฟไม่ได้นะครับ โอเคผมตัดไม้ก่อน คือทุบบล็อก คือทุบบล็อกวางบล็อกได้หมดเลยนะครับ โอ้ ว้าว ขอบคุณ โอเค เราสามารถขุดบล็อก วางบล็อก ทุบบล็อกได้นะครับ แต่เป้าหมายของเรานั้นก็คือหา diamond กันนะครับ โอเค เก็บไว้ด้านนอกก่อน โอเค ไป let's go โอ้โห โอ้โห shit โอ้ shit เดี๋ยวนะ มีตัวอะไรไหม โห ถ่าน ลองเก็บถ่านเลย เดี๋ยว ผมไม่มีที่ขุด ใช่แล้วครับ ของไม่ได้ โอเค ขึ้น ขึ้นไป ขึ้นไป เราไม่สามารถคราฟของได้นะครับใน challenge นี้ ไหนวะ What the fuck มันมีถ้ำใหญ่กว่านี้อีกสิ โอ้ เนี่ย ใช่ใช่ ไม่ใช่ มันถ้ำเล็ก ไป เดินทาง โอ้ นี่ อะไรเนี่ย มันใหญ่มากเลย ว้าว โอ้ นี่ ocean นี่ว่ะ ocean เป็นชายหาด stone เหรอเนี่ย โอ้ โอ้ย lag lag โอ้ โอ้ แป๊บนะ ผมว่ามัน lag ผิดปกติ หรือว่ามันสร้างโลกและ generate โลก อันนี้ผมไม่ได้ใส่ shader นะ เราเก็บไม่ได้ อันเราต้องหา diamond นะครับ ลงไปเจอ diamond กันอีก โอเค โอ้ what what อะไรเนี่ย เจอ bug โอ้ย ดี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  โอ้ โอ้ย lag lag เอ้ย เอ้ย ตรงนั้นมีถ้ำ โอ้ shit ไปต่อ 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 map มันโหลดไวว่ะ เอ้า อ่ะ ถึงจุดบั๊กนะ โอ้ โอ้ เนี่ย ทางลง ว้าว ลงไปลึกไหม ไม่ลึกเลย ไม่ลึก เราไปทางไหนเดียวมัน แถวนี้ โอ้ เนี่ย ถ้ำใหญ่ เย่เราลงแล้ว เดี๋ยว มันลงไปด้านล่าง ลงไปด้านล่างอีก อ่ะ เจอถ้ำแล้ว ลงมาเลย let's go โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น อีกแล้ว อีกแล้ว ทุกซีซั่นเลย โอ้ย โอ้ย มันจะมาทุกซีซั่นเลยอ่ะ เดี๋ยว มันไปทางไหนเนี่ย ไอ้ diamond อยู่ไหน Hello world อ๋อเนี่ย ลงไปทางนี้แล้วก็ โอ้ย
All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative.
อะไรกันครับเนี่ย โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อไม่เป็นการพลาดช่อง 4keasyZ ด้วยนะครับ แต่ผมว่าคลิปนี้มันสั้นเกินไปว่ะ What the fuck ในประวัติศาสตร์ช่องเลย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บาย